สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอนะคะกับดิฉันศิรัถยา อิศรภักดีและทีมงานทุกคนค่ะวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 นะคะวันนี้อยากชวนคุณผู้ชมมาทำความเข้าใจแบบลึกซึ้งนะคะเกี่ยวกับมาตรการที่รัฐบาลออกมาให้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีโดยเฉพาะเรื่องของการช้อปช่วยชาติในช่วงโค้งสุดท้ายของปีแบบนี้หลายคนเข้าใจผิดนะคะนึกว่าเงินที่เราไปใช้สิทธิ์ในการซื้อสินค้าแล้วก็ขอใบกำกับภาษีมานั้นจะทำให้เราได้เงินคืนภาษีตามจำนวนเงินที่เราซื้อสินค้าหมายความว่าเราซื้อของได้ฟรีแต่นี่เป็นความเข้าใจที่ผิดค่ะเพราะความจริงก็คือจะได้เงินคืนจากค่าลดหย่อนมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับฐานภาษีของเราซึ่งถ้าเรารายได้ไม่เยอะฐานภาษีต่ำก็จะได้เงินคืนน้อยแต่ตรงกันข้ามนะคะถ้าเราฐานภาษีสูงก็จะได้เงินคืนเยอะแต่มากที่สุดนะคะก็จะได้เงินคืนแค่เพียง 5,250 บาทต่อการซื้อสินค้าเต็มจำนวน 15,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับผู้ที่มีเงินได้และต้องเสียภาษีนะคะเหลือเวลาอีก 10 กว่าวันค่ะที่จะใช้สิทธิ์ในการใช้เงินของเราซื้อสินค้าและบริการเพื่อลดหย่อนภาษีก่อนสิ้นปีนะคะยังมี 2 มาตรการที่เราใช้ได้นะคะซึ่งคณะรัฐมนตรีเพิ่งประกาศออกมาในช่วงสิ้นเดือนธันวาคมที่เราจะสามารถใช้สิทธิ์ได้นี้ก็คือเที่ยวไทยลดภาษีและช้อปช่วยชาตินะคะรวมแล้ว 2 มาตรการนี้ 30,000 บาทแต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เที่ยวไทยลดภาษีตั้งแต่ต้นปีนะคะก็จะใช้สิทธิ์เที่ยวไทยลดภาษีทั้งปีในช่วงเดือนธันวาคมได้ 30,000 บาทรวมกับช้อปช่วยชาติก็เป็น 45,000 บาททีเดียวค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเรามาดูเรื่องของมาตรการเที่ยวไทยลดภาษีก่อนนั่นก็คือการที่นำเงินไปจ่ายเป็นค่าบริการให้กับผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวและค่าที่พักในโรงแรมสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศเท่านั้นนะคะมาใช้ลดหย่อนภาษีซึ่งรัฐบาลก็ประกาศรอบแรกมาแล้วตั้งแต่ต้นปี 1 มกราคมถึง 31 ธันวานะคะถ้าไปท่องเที่ยวไปทัวร์เดินทางพักอาศัยในต่างจังหวัดนะคะเอาใบกำกับภาษีมานะคะมาใช้สิทธิ์เนี่ยวงเงินไม่เกิน 15,000 บาทได้ส่วนรอบที่ 2 คือ 1-31 ธันวาคมอีก 15,000 บาทนะคะรวมแล้วก็คือ 30,000 บาทนั่นหมายความว่าถ้า 1 มกราคมถึง 30 พฤศจิกายนยังไม่ใช้สิทธิ์นะคะตลอดเดือนธันวาคมคุณผู้ชมใช้สิทธิ์ได้เลย 30,000 บาทค่ะ และเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะพอออกมาตรการนี้ออกมาก็เลยทำให้เราใช้สิทธิ์ได้ตลอดทั้งปีรวมแล้ว 30,000 บาท ส่วนล่าสุดนะคะก็คือมาตรการช้อปช่วยชาติที่เพิ่งประกาศออกมาเมื่ออังคารที่ผ่านมานี่เองก็คือการกินเที่ยวซื้อสินค้าบริการรับประทานอาหารในช่วง 18 วันนะคะคือ 14-31 ธันวาคมมีสิทธิ์นำเงินที่ไปซื้อสินค้าเนี่ยมาใช้ลดหย่อนได้สูงสุด 15,000 บาทนะคะโดยต้องเป็นร้านค้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่แล้วนั่นก็คือร้านที่สามารถออกใบกำกับภาษีได้เต็มรูปแบบ ตัวอย่างนะคะก็เช่นการซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อร้านอาหารรวมถึงการทำสปาและซ่อมรถแต่ว่าจะไม่รวมกับการซื้อสินค้าบางรายการอย่างเช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รถยนต์และน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะทีนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่าใครจะได้เงินคืนภาษีมาและได้เท่าไหร่ด้วยนะคะก่อนอื่นถ้าคุณผู้ชมมีรายได้ต่อเดือนนะคะไม่เกิน 20,000 บาทหรือเงินได้สุทธิก็คือเงินได้ทั้งหมดหักค่าลดหย่อนแล้วไม่เกิน 150,000 บาทไม่ต้องไปซื้อสินค้าไม่ต้องไปต่อคิวขอใบกำกับภาษีให้เสียเวลานะคะเพราะว่าอยู่ในเกณฑ์ได้รับการยกเว้นอยู่แล้วนะคะดังนั้นไม่ต้องเสียภาษีจึงไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ในการช้อปช่วยชาติแต่อย่างใดถ้ารายได้ไม่ถึง 20,000 บาทต่อเดือนค่ะแต่ถ้าใครรายได้มากกว่านั้นนะคะก็ไล่มาดูตามลำดับเลยนะคะเรื่องของเงินคืนหลังจากใช้มาตรการถ้าดูตามตารางนะคะถ้าคุณผู้ชมมีการใช้สิทธิ์เต็มจำนวนคือ 15,000 บาทฐานรายได้ของคุณผู้ชมนะคะถ้าปีนี้รายได้สุทธินะคะอยู่ที่ 150,000 ถึง 300,000 บาทต่อปีแปลว่าเราจะเสียภาษี 5% นะคะหมายความว่าพอเราใช้สิทธิ์ 15,000 ปุ๊บเอา 5% ไปคูณเราจะได้รับเงินคืนภาษี750 บาทเท่านั้นนะคะไม่ได้รับเต็มจำนวนแต่อย่างใดแต่ถ้าเรารายได้เยอะนะคะมาดูบรรทัดสุดท้ายมากกว่า 4 ล้านบาทต่อปีนะคะฐานภาษีของเรา 35% เราใช้สิทธิ์ 15,000 บาทปุ๊บได้รับเงินลดหย่อนคืนภาษีทันที 5,250 บาทนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบเราไม่ได้เงินคืนเต็มจำนวนได้ตามฐานภาษีเท่านั้นนะคะที่สำคัญมาตรการเหล่านี้นะคะก็ต้องคิดคำนวณจากรายได้ของเราและฐานภาษีที่เราต้องเสียด้วยอย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับมาตรการเที่ยวไทยนะคะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่หลายคนอาจจะลืมไปอย่าลืมใช้สิทธิ์กันถ้าใครไปท่องเที่ยวขอใบกำกับภาษีมาด้วยทั้งค่าที่พักค่าทัวร์หรือแม้แต่ค่าตั๋วเครื่องบินด้วยนะคะส่วนเรื่องของช้อปช่วยชาติค่ะหลายคนเริ่มมีความต้องการซื้อสินค้าและบริการแล้วนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนดีวันนี้เราก็เลยรวบรวมมาฝากกันนะคะกับบรรดาร้านค้าชั้นนำที่เขาจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมกระตุ้นในช่วงท้ายปลายปีแบบนี้ค่ะ เริ่มกันที่ The Mall Group ที่ประกาศแคมเปญ Billion Thanks และ Let's Give Good ภายใต้แนวคิดการเริ่มต้นปี การเริ่มต้นสิ่งที่ดี และการทำความดีผ่านกิจกรรมการตลาดในรูปแบบต่างๆ เช่น ซื้อสินค้าครบทุก 3,000 บาท รับทันทีคูปอง 100 บาท และส่วนลดเพิ่ม 12.5% หรือใช้คะแนนแลกรับคูปองส่วนลด 10-15% สำหรับสมาชิก M Card ในวันเสาร์และอาทิตย์รวมถึงการซื้อสินค้าจากร้านในศูนย์การค้าครบทุก 1,000 บาท ลุ้นรับแพ็กเกจเที่ยวปีนัง 3 วัน 2 คืน แพ็กเกจที่พักพูแมนภูเก็ตพันวาบีชรีสอร์ทพูลวิลล่า 3 วัน 2 คืน และโทรศัพท์มือถือ Oppo รุ่น F1s โดยแคมเปญนี้จะสิ้นสุดในวันที่ 11 มกราคม 2560ส่วนห้างสรรพสินค้าโรบินสันจัดแคมเปญ Robins on Gift 2017 ด้วยการมอบส่วนลดสูงสุด 50% และเมื่อช็อปผ่านบัตรโรบินสัน Gift Card ครบ 3,000 บาท ได้รับสิทธิ์ลุ้น gift card ทองคำและรางวัลอื่นๆมากมาย ตั้งแต่ 8 ธันวาคมปีนี้จนถึง 3 มกราคมปีหน้า ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลจัดแคมเปญ Lighten Up Together ด้วยโปรโมชั่นลดสูงสุด 50% และฟรีคูปองส่วนลด 100 บาทเมื่อช็อปครบทุก 3,000 บาท นอกจากนี้เมื่อช็อป 1,000 บาทลุ้นรับแพ็กเกจบัตรกำนัลมูลค่า 10,000 บาท จากร้านภายในศูนย์การค้าจำนวน 30 รางวัลช็อปทุก 10,000 บาทลุ้นบัตรกำนัลมูลค่า 100,000 บาทจำนวน 10 รางวัล ตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคมถึง 15 มกราคมปีหน้าและศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั้งหมด 30 แห่งจะตกแต่งด้วยดวงไฟกว่า 10 ล้านดวง พร้อมจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติน้อมนำคำสั่งสอนของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เทสโก้โลตัสร่วมกับกระทรวงพาณิชย์จัดโครงการเทใจคืนสุขสู่ประชาชน ระหว่างวันที่ 24 ถึง 31 ธันวาคม ลดราคาสินค้าทุกแผนกรวมกว่า 5,000 รายการ มอบส่วนลด 10-70% รวมถึงคัดเลือกสินค้าไฮไลท์เช่น ข้าวหอมมะลิ 100% น้ำมันถั่วเหลือง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไข่ไก่ กลุ่มเครื่องดื่ม สบู่ ผงซักฟอก กระดาษชำระ มาลดราคาพิเศษด้วย